Jazz GD นะครับ ตัว 05 นะครับ ตัว 04.06 นะหน้า MC นะครับ part MC มีล้อชุดหนึ่งนะครับ RPF 1 มีตำหนินะ สีไม่สวยนะครับ ขายตามสภาพ ไฟท้ายเป็น smoke นะฮะ หลัง ดูภายใน ภายในเป็นตัว vtec ตัวนอกนะครับ แผงประตู vtec เบาะ vtec เท้าแขนนะฮะ จอ2ดินนะครับพวงมาลัย7 speed นะครับ เบาะหลังพับได้นะฮะ เกียร์ออโต้7 speed นะแผงประตู vtec ท่อนิสโต นี่นะครับเบาะหลังพับได้เป็นแบบนี้ นะ ภายในสวยๆนะครับ มีกล้อง ไปด้วยติดไปด้วย โอ เค ทะเบียนสวยนะครับ ชึ่งเดียวติดนะฮะ ขึ้นหมดนะครับ สตาร์ทเย็น เครื่อง vtec โอเค มีคำโชว์หมูเข้ม เครื่องเงียบๆนะครับ ตำหนิสีไม่สวย
ขนมปังกรอบตราโฮมี่
โอเค ขอบคุณครับ
ใครๆ